มัยไหนและยุคไหนหรือทำอะไร ให้เขาเข้าใจประเพณีอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอกลักษณ์ก็โลโก้ของการท่องเที่ยวเขาก็เห็นเขารู้จักอยู่แล้วว่ามีสุพรรณหงส์
ถ้าถ้า ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่ถ้านักท่องเที่ยวกำลังจะเลือกนะมามาไทยมาพม่ามาลาวมาสิงคโปร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเขาเขาเขาตื่นตัวเรื่องนี้ไหมคะถ้าตรงเทียบกับกับ
อืม
หมายถึงประเทศอื่นเขาจะตื่นตัว
ชื่ออ่าลองถ้าเทียบในยุคที่เราจะกำลังจะพูดถึงเรื่อง เอ อี ซีบ่อยๆเนี่ยนะคะ
อืม
คือคือคือความตื่นตัวเนี่ยเขาตื่นตัวแต่ว่าของเราเนี่ยมาไกลกว่าเขาพอมากพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างลาวเขมรกัมพูชาเนี่ยเขาคงจะมาแบบมาเทียบกับเราเราคงไม่ได้ในแง่ของ
ค่ะ แต่ก็ไว้วางใจไม่ได้นะคะ
ในแง่ของการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ
เขาก็ตามเรามาติดๆค่ะ
ตามมาติดๆนั่นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราเนี่ยเรานำเข้ามานานแล้วแต่ว่าแทนที่เราจะนำเข้าอีกระดับหนึ่งคือนำด้วยคุณภาพหลังจากที่ปริมาณเข้ามาแล้วแต่เราดันไปแข่งด้วยปริมาณกับเขาอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าเรากลายเป็นตลาดเที่ยวเรียกว่าตลาดราคาถูกลงไป
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งมันกลายมาต้องพัฒนาระดับของราคาและคุณภาพให้มันได้พอสมเหตุสมผลนะไม่ใช่แบบ
ค่ะ ค่ะ คุณสง่าเหมือนจะมีอะไรจะบอกเลยนะ
ผมไม่ได้หมายถึงแพงนะแต่ผมหมายว่าทำให้มันสมเหตุสมผลครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าสิ่งสิ่งที่คุณวิโรจน์กำลังบอกว่ากทมต้องพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับอย่างอย่างเช่นอย่างอย่างที่คุณวิโรจน์บอกว่าริมแม่น้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แม่น้ำมันเป็นจุดขายของเราส่วนหนึ่งนะแต่เราไม่มีแหล่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปเดินชมแม่น้ำของเรา
ค่ะ มีแต่ไม่พัฒนาขึ้นมาหรือเปล่าคะ
ใช่ มีแต่ว่าไม่พัฒนาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ขยายอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะเช่นจุดไหนบ้างที่ที่พอจะนึกออกกันทั้งสองท่าน
ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะฮะถ้าทำได้เนี่ยผมคิดว่า
มาค่ะ สะพานสังฮีหนึ่งละอ่า
มันจะดีมาก คือมันไม่ใช่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
คุณไปทำแค่ทางเดินนะออกไปแม่น้ำนะครับผมคิดว่าอันนั้นมันเหมือนกับไปไปล่วงล้ำเข้าไปนะฮะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะขยับเข้ามาผมว่าเราต้องมองในแง่ความยั่งยืนของทุกๆฝ่ายแล้วก็การท่องเที่ยวและเกาะเนี่ยนะถ้าเราจะรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาสถานที่
ค่ะ
อืม
ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยเราต้อง
ครับ
ค่ะ
พูดนะเราต้องพูดกับเจ้าของแถวแถวนั้นให้ให้ร่วมมือกันในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันเวนคืนนะเพราะเดี๋ยวนี้มันก็สมเหตุสมผลนะราคาแล้วก็เขาก็เริ่มให้ในตาม
ค่ะ ก็ต้องรีบทำนะคะไม่อย่างนั้นก็จะยิ่งไปกว่านี้
ตามราคาตลาดพอสมควรแต่ว่าต้องให้อธิบายเข้าใจว่า
ค่ะ
ครับ
เจ้าของท่านเองก็ไม่ได้เสียเปรียบนะท่านกลับได้พื้นที่ข้างหน้าแล้วมันมีจะทำให้ โอกาสในการขยายเรื่องธุรกิจผมว่าจะดีกว่าเก่าด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อืมครับ
ผมว่าจะมากขึ้น
ทั้งสองท่านในส่วนของถนนข้าวสารที่เป็นอันดับหนึ่งของของไทยเนี่ยนะคะในในเวลาที่คนมาเที่ยวก็จะนึกถึงที่นี่รวมทั้งตัวแทนของสมาคมมัคคุเทศก์เองเนี่ยดูเหมือนจะเห็นสอดคล้องกันในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวไปต่อไปดีกว่าอันนี้เนี่ยมาเที่ยวแล้วต้องมาพักนะคะคุณอิทธิพัฒน์
ครับ ครับ โฮมสเตย์ครับทาง
ครับผม
นายกสมาคม กรรมการชมรมผู้ประกอบการโฮมสเตย์ครับคุณสรุตเผื่อนอุดมครับมองอย่างทั้งสองท่านไหมครับการพัฒนาเมืองการท่องเที่ยวของทางกรุงเทพมหานครปัจจุบัน
ครับ ครับผม ก็ ครับผมก็จริงๆผมก็เห็นสอดคล้องอะนะครับแต่เพียงแต่ว่าเอ่อผมผมขอย้อนกลับไปตอนแรกก่อนนะครับกับที่เอ่อกรุงเทพมหานครเป็นเมืองท่อง
ครับ
ค่ะ
เที่ยวระดับโลก
ใช่ค่ะ
นะครับบวกกับ เอ่อสนามบินดอนเมืองกลับมาเปิดใช้นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับทางพี่วิโรจน์ที่สนามบินดอนเมืองนี่คืออยู่ในเขตของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอวันนี้สนามบินดอนเมืองกลับมาเปิดใช้เนี่ยนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยว เอ่อที่เดินทางโดยสายการบิน low cost นะครับเดินทางเข้ามาเยอะมาก
สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นครับ
นะครับสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการโฮมสเตย์นะครับซึ่งเอ่อทางชมรมเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนอยู่โฮมสเตย์หนึ่งนะครับที่เอ่อทางย่านสายไหมพหลโยธิน
อืม
นะครับก็คือภูหลงโฮมสเตย์จากเดิมนะฮะที่นักท่องเที่ยวเอ่อสนามบินดอนเมืองไม่กลับมาเปิดใช้เนี่ยนักท่องเที่ยวหายไปเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับพอวันนี้
มีผลกระทบเหมือนกัน
มีผลกระทบครับพอวันนี้สนามบินดอนเมืองใช่ครับพอวันนี้สนามบินดอนเมืองกลับมาเปิดใช้เนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวกลับมาใช้บริการเยอะและ
จริงๆโดยตรงเลยด้วยซ้ำ ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวจีน
ครับ
มาเยอะมากนะครับสัดส่วนนักเอ่อนักท่องเที่ยวที่มาพักสัดส่วนนักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับทางพวกยุโรปหรือทางเอ่อทางอเมริกานะครับมาถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าจำนวนเยอะมากแล้วมาทีไม่ได้มาบางครั้งคนเอเชียครับวัฒนธรรมยิ่งคนจีนด้วยจะมาเป็นครอบครัวนะฮะมาเป็นครอบครัวใหญ่บางทีมากันแปดคนมากันหกคนพ่อแม่ลูกมาพร้อมกันหมดนะครับตรงนี้เนี่ยพอผมมองแล้วเนี่ยเอ่อในแหล่งในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะครับวันนี้เนี่ยผมว่าศักยภาพทางกรุงเทพตอนเหนือเนี่ยถ้าเป็นแหล่งเหมือนกับโซนนิ่งบางส่วนนะครับโซนนิ่งคือเป็นโซนนิ่งทางด้านเกษตร
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
โซนนิ่งทางด้านเอ่อสิ่งแวดล้อมทางนู้นทางทางกรุงเทพตอนเหนือผมยังมองดูว่ามันจะเป็นแหล่งบริสุทธิ์พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับทางนั้นยังมีนาข้าว
อืม
ทางนั้นยังมีคนปลูกข้าวนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงขนาด
ค่ะ
เอ่ออยุธยาหรือสิงห์บุรีอ่างทองผมว่า
เขาใหญ่อะไรต่างๆ
ก็ ก็ยังเป็นตลาด
เพราะอ่า
ถ้าเป็นตลาดก็สดอยู่นะคะ
ใช่ครับผม
เพราะ
ยัง
จะฮะ
ว่า
ยังยัง
ถือว่ายัง
อ่า
พัฒนาได้อีก
สดอยู่
แค่ข้ามฝั่งตรงแถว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 ท่าเรือคลองเตย ข้ามไปฝั่งทางใกล้ๆสมุทรปราการ
ครับ
บางกระจงกระเจ้าแล้วนั่นก็ใกล้กับกรุงเทพมหานคร
ครับ
อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช่ครับผมคือคือวันนี้ถ้าจะให้สอดคล้องกับกรุงเทพแหล่งท่องเที่ยวแล้วกับกับพี่ๆทั้งสองท่านที่พูดตั้งแต่แรกว่าเออโอเคเราควรมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ผมคิดว่าสนามบินดอนเมืองอะฮะถ้าตรงนั้นเป็นโฟกัสผมว่ารอบๆทั้งดอนเมืองทั้งเอ่อสายไหมทั้ง
ครับ
ค่ะ
บางเขนทั้งตรงไปถึงรามอินทราตรงนั้นนะฮะยังยังเป็นเป็นพื้นที่ที่ที่ยังสีเขียวอยู่
อืมครับ
ค่ะ
นะครับแล้วจักรยานก็มีวิ่งกันเยอะด้วย
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่ขี่จักรยานกันในบริเวณคือมันไม่หนาแน่น
ค่ะ
ครับ
นะครับมันไม่หนาแน่นแล้ว
จริงๆไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติ คนไทยด้วยก็เหมือนกันนะคะ
อืม
ครับผม
ที่อาจจะต้องเริ่มจากการที่คนไทยเองนะ ช่วยกันดูนะ ในพื้นที่ที่มัน
อืม
มันมันยังสามารถพัฒนามาได้อีก
ครับ
ครับผม
แต่ถามว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาทราบดีไหมครับ ถ้าไม่ใช่นักท่องเที่ยว อย่างเช่น พื้นที่ที่มีโอโซนบริสุทธิ์ใกล้ๆกับกรุงเทพ หรือว่าพื้นที่อย่างทางฝั่งตอนเหนือที่มีอากาศดีมีโฮมสเตย์สวยๆ คนกรุงเทพนี่เขาทราบดีกันไหมครับ
ทราบครับทางทางคนกรุงเทพเพราะที่โฮมสเตย์ที่ที่เป็นเอ่อผู้หลงโฮมสเตย์ที่ชมรมเข้าไปช่วยช่วยดูตอนนี้นะฮะ
อืม
คือจริงๆเราก็ทำเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับเขาเช่นในเรื่องของการประกอบอาหารในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่ที่คนกรุงเทพไม่คิดว่าที่นี่มันจะมีอย่างเช่นนาบัว
ครับ
นะครับอย่างเอ่อ ปลูกพืชปลอดสารพิษ
ครับ
นะฮะตรงนี้นาบัวเนี่ยทุกคนไปทุกคนตื่นเต้นตกใจว่าโอ้
ค่ะ
อา
โหนาบัวเป็นอย่างนี้
ค่ะ
โอ้มาอยู่ในกรุงเทพด้วยเหรอ
เหรอ มีอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยนา
ค่ะไม่ต้อง
ครับ
บัวนะฮะ
ไปไกลเลยนะ
ไม่ต้องไปไกลครับ
ดูดูแล้วอา
อ่า จริงๆฝรั่งเข้ามาเขาชอบนะ
คือแหล่งท่องเที่ยวที่มัน
อะไรที่เป็นวิถี
อา
ครับผม
ชีวิตวัฒนธรรมไทย
ครับ
ครับผม
พื้นบ้านจริง
แม้จะอ่า แม้จะเป็นเมืองหลวง เมืองหลวงของกทมแต่ว่าทุกซอกหรือว่าทุก
ๆค่ะ
ใช่ครับผม
มุมคือมีเสน่ห์โดยเฉพาะทางปลายๆที่อาจจะไม่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
ครับผม
แต่ก็ยังมีเรื่องราวของทางสิ่งแวดล้อมอะไรตรงนี้ที่เข้ามาสอดแทรกอยู่
ครับผม
มองดูแล้วว่าตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครในที่ผ่านๆมามีการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมมากน้อยขนาดไหน
คือ ของกทมเขาจะมีกองการท่องเที่ยวอยู่
ครับ ครับ
นะครับซึ่งกองการท่องเที่ยวของกทมเนี่ยจะมีเครือข่าย ท่องเที่ยวภาคประชาสังคม
ครับ
นะครับซึ่งทางสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกกับเครือข่ายตรงนี้
อืม
นะครับตรงนี้เครือข่ายตรงนี้มีเป็นประโยชน์มาก
ค่ะ
นะครับเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณร่วมเกือบสองร้อยชุมชนในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับจะเป็นทั้งชุมชนโบราณจะเป็นทั้งชุมชนสังคมวัฒนธรรมอย่างมอญเมินอะไรเงี้ยมีกันหมดแบ่งแยกกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยฮะมันสามารถที่พัฒนา
ครับ
แล้วก็เอามารวมกันนะครับที่จะทำยังไงให้ให้เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปถึงต่างจังหวัดด้วยซ้ำ
ค่ะคุณสรุต
ครับ
นะครับ
เอ่อ ถ้าคุณสรุตพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยฉันเวทีที่แล้วคุณอิทธิพัฒน์ได้ไปคุยกับชุมชนที่มีเรื่องของภูมิสถาปัตย์เป็นชุมชน
ครับ
เอ่อ วัฒนธรรมจริงๆของกรุงเทพ
ครับ
เขาก็สะท้อนมาเหมือนกับที่คุณสรุตพูดว่า เอ่อ การประสานหรือการเข้ามาสะท้อน เอ่อ คุยกับคนในพื้นที่จริงๆในชุมชนจริงๆยังขาดอยู่
ครับ
แล้วก็เรื่องของระบบเรื่องของงบประมาณเนี่ยไม่เหมือนถ้าเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่นอย่างอะไรเนี่ยแล้วเขาเขาใช้ชุมชนเหล่านี้นะคะ
อืม
ครับผม
เป็นตัวขับเคลื่อนไปเนี่ยโดยที่กทมเองหน่วยงานกลางเองไม่ต้องเหนื่อยด้วยซ้ำ
ตอนนี้ก็มีการยกระดับคล้ายๆกับว่าให้เป็นตลาดน้งตลาดน้ำส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว แต่ว่าเรามองสภาพดูน้ำในลำคลองแล้วตอนนี้เนี่ยมันยังมีปัญหาเรื่องของน้ำเน่าน้ำเสียอะไรต่างๆอีก ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นปัญหาที่จะต้องเร่งแก้ ถ้าจะส่งเสริมจริงๆนี่เรื่องของตลาดน้ำวิถีชีวิตแบบนี้นี่เป็นจุดเด่นของกทมด้วยไหมหรือว่า
เอ
ขาย่ได้ไหมในสายตาคนต่างชาติ
อ จริงๆผมว่าบางชุมชนมันได้เฉพาะบางชุมชนที่ที่มีที่มีแหล่งน้ำ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ที่อยู่ในในชุมชนของเขาแต่บางชุมชนที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำผมว่าเราก็สามารถพัฒนาได้ในเรื่องของในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะครับยกตัวอย่างอย่างเอ่ออย่างชุมชนทางทางที่ทางกรุงเทพตอนเหนือที่
ค่ะ
ครับ
ที่ผมทำดำเนินการตรงนี้อยู่คือแหล่งน้ำเขาค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าเราก็ไปใช้ในเรื่องของแหล่งชุมชนทางด้านงานฝีมือนะครับซึ่งตรงนั้นเขาจะมีแหล่งฝีมือทางด้านเกี่ยวกับเรื่องเอาของเหลือใช้
ค่ะ
นะฮะเอามาประดิษฐ์ประดอยตรงเนี้ยตรงตรงนี้คือคืออย่างอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นเอ่อเทียบไปกับแหล่งน้ำที่เขามีแหล่งน้ำโอเคเขาอาจจะพัฒนาศักยภาพได้
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าแหล่งน้ำในเขตบางกรุงเทพในเขตกรุงเทพบางชุมชนเนี่ยที่ผมเคยสำรวจและเคยเห็นนะฮะ
อืม
ค่ะ
มันพัฒนาค่อนข้างยาก
ค่ะ อันนี้เรื่องของโฮมสเตย์
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่ต้อง
ครับ
เพราะว่า
พูดถึงเรื่องของการดึงศักยภาพ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะ
ครับผม ครับ
ครับ
ที่จะแต่ทั้งสามท่านเนี่ยก็สะท้อนถึงปัญหาว่าสภาพปัจจุบันว่ายังขาดจริงๆแต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยนะคะเป็นประเด็นจริงๆ
อืมครับ
แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่กทมนะไปอยู่ใน
อืม
ส่วนของต่างจังหวัดที่ที่เกิดขึ้นที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แต่อย่างน้อยมาถึงก็ต้องผ่านกทมก่อน
ใช่ค่ะแต่ต้องเจอกทมก่อน
และโดยเฉพาะ ตอนนี้เรื่องของนโยบายการส่งเสริมทางให้รถจักรยานได้ขับขี่กันบนถนนอย่างปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่แต่ว่ามันก็ยังน้อยเกินไป
ถูกกังวลด้วยคุณอิทธิพัฒน์เพราะว่านักปั่นระดับโลกเข้ามาบ้านเราเนี่ยก็กลับต้องมาเกิดความสูญเสีย
ครับ อืม
แล้วก็เกิดคำถามซึ่งแน่นอนว่ามีเป็นเรื่องของมุมมองด้านลบจากจากสายตาชาวต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ถามท่านนี้เลยนะคะ คุณวีรชัยเนี่ยในฐานะเลขาธิการสมาคมไบค์จอยเนี่ยเรื่องของจักรยานเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นจริงแล้วยังหรือหรือว่ามันยังต้องต้องพัฒนาอะไรยังไงบ้างอีกคะ
คือคือก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอแสดงความเสียใจ
ครับ
ค่ะ
กับนักท่องเที่ยวทางจักรยานทั้งสองท่าน
ค่ะ
ที่ท่านเดินทางมา เกือบรอบโลกแล้ว แล้วต้องมาเสียชีวิตที่ที่ประเทศไทย
ค่ะ อืม
อืม
เอ่อ ในในในฐานะที่คนเป็นคนปั่นจักรยานคนหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าเอ่อนักปั่นทั่วประเทศไทยทุกท่านเนี่ยเสียใจมากกับเคสนี้
ครับ
เพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อสำหรับนักปั่นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
เอ่อความปลอดภัยสำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเราปั่นจักรยานเนี่ยเราอยากจะท่องเที่ยวหาความสุข
ครับ
เราไม่อยากจะเจ็บเนื้อเจ็บตัว
อืม
<laughs> แม้แต่น้อยกลับไปนะฮะเอ่อสำหรับในกรุงเทพเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ที่กำลังเอ่อท่านผู้ว่าทั้งหลายหรือว่าที่ผู้ว่าในอนาคตเนี่ยกำลังโปรโมทมากคือทางจักรยาน
ครับ
ค่ะ
เอ่อในกรุงเทพ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อก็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 ดีฮะเราก็อยากได้ทางจักรยาน แต่ก็ไม่อยากจะหวังมากนัก เพราะว่าเอ่อโดยศักยภาพโดยกายภาพของถนนในเมืองไทยเนี่ยได้ในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
มันก็พัฒนาทางจักรยานลำบาก
กทมเองอย่าง บี ที เอส เนี่ยมีนะคะโครงการปั่นๆใช่ไหมคะ
ฮะ
อืม
ที่เขามีให้แล้วสำหรับ
ฮะ
ให้ผู้ใช้รถ บี ที เอส นั้นไปยืมจักรยานเหมือนกัน
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนเรื่องจักรยานเนี่ยเป็นวาระใหญ่ของกทมเหมือนกันนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยแต่ว่า
ครับ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อถึงเรื่อง
ครับผม
ค่ะ
ของเราจะพัฒนายังไง จะ
ค่ะ
ถึงขั้นจะต้องมีบังคับเป็นกฎหมายไหมว่าควรจะมีพื้นที่ให้จักรยานบ้างหรือว่าจักรยานลงมา
ใช่ ค่ะ
วิ่งได้อย่างสะดวกสบายนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณ
แล้วแล้วต้องต้องมีที่จอดจักรยานที่
ค่ะ
ต้องมีที่จอดอีก
ปลอดภัยด้วยฮะ
ค่ะเดี๋ยวให้คิดไว้ก่อนว่าจะให้
ครับ
ครับผม
ผู้ว่าเนี่ยนะคะอยากให้ผู้ว่าคนใหม่เนี่ยที่บอกว่าเดี๋ยวทำได้แน่เรื่องของการส่ง
อ่า
อืม
เสริมเรื่องของจักรยานเนี่ยนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยขอให้คิดไว้ก่อน
เดี๋ยวจะให้ชำแหละกันด้วยว่าแต่ละคนนั้นที่สนับสนุนเหลือเกิน
ครับผม
อ่าจริงไหมทำได้จริงไหมด้วยนะคะแต่ว่าภาพรวมเรื่องของนโยบายการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะต้องถามทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวพูดพร้อมกันได้เลยนะคะถ้าเห็นว่าจะเสนออะไรเนี่ยแต่ว่าเรื่องของนโยบายการท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มองไม่ได้มองแค่จุดใดจุดหนึ่งแต่ว่ามันรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยความสะอาดการจัดระเบียบจราจรต่างๆเพราะว่า
ตอนนี้ อ่าครับ อ่ะกลับไป ครับ
ถ้าทุกอย่างเนี่ยไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ยนะคะมันมันก็จะทำให้ การท่องเที่ยวเนี่ยมันลดลงไปด้วยจริงไหมคะ
เอ่อเป็นเป็นเป็นเรื่องจริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะฝากอย่างนี้ก็คือว่าการรณรงค์ของผู้ว่าณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอ่อจะพยายามแก้ไขเรื่องปัญหาจราจร
ครับ
ค่ะ
นะฮะจริงๆหลักๆผมผมผมอยากจะจะแนะนำว่ากฎระเบียบที่เรามีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา enforce มันถ้าเราบังคับใช้
อืม
ให้เป็นประโยชน์จริงๆนะในเรื่องของระเบียบการจอดรถ
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ารถจะ traffic คือจราจรจะดีขึ้นมาก
อืม
นะคุณไม่ให้จอดรถในที่ห้ามจอด หรือการไม่ให้จอดรอคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือกฎหมายมันมี
ค่ะ
แต่บางครั้งเราไม่เราไม่เราเราไม่บังคับใช้ ในเมื่อเราไม่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราไม่บังคับใช้ มันก็จะมีผู้กระทำผิดกฎหมายเยอะ
อืม
ครับ
พอมันมีปุ๊บมันก็ทำให้จราจรติดขัด
ค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นภาพหลักจริงๆว่าถ้าผู้ว่าสามารถที่บังคับให้กฎหมาย
ค่ะ
อืม
ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วคนทำตาม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าโฟลว์ของจราจรเนี่ยจะดีขึ้นเยอะ
ค่ะ อ่าผู้ว่าแต่ผู้ว่าเนี่ยต้องขอถามก่อนนะไม่แน่ใจว่าขอบเขตอำนาจผู้ว่าเนี่ยแก้รถ
ไม่ต้องไปอ่า
แก้ปัญหาจราจร
ติดได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ซับซ้อนไปอีกเพราะว่าก็ต้องประสานร่วมกับรัฐบาลด้วยนะทางตำรวจจราจรด้วย
ก็ก็ใช่ ใช่ใช่ใช่ ถูก
อาหารตามทางเดินหรือว่าริมทางเท้า ตอนนี้มีปัญหาอย่างอย่างปัญหาอย่างที่ว่าเรื่องของความสะอาดนี่ในภาพลักษณ์ที่มันลบลบติดลบนี่ประเมินกับภาพบวกบวกนี่อันไหนมากกว่ากัน
ยังเป็นภาพบวกมากกว่า
ครับ
อืม
ยังเป็นภาพบวกมากกว่านะฮะในในในเรื่องของไฮยีนนี่ยังไงยังก็ก็ยังก็ยังโอเค
ครับ
นะแต่ว่าจริงๆก็คืออย่างอย่างที่เรียนก็คือว่าถ้ามันมีการมาตรวจสอบเนี่ยมันจะช่วยให้
ค่ะ
ให้ผู้ประกอบการเนี่ยระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือหนึ่งส่วนของเรื่องของความปลอดภัยบนถนนข้าวสารเนี่ยถ้าคุณมาตอนเย็นๆคุณเห็นรถเข็นเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
นะการที่เขามีรถเข็นการที่เขาจะมีผัดไทยการที่เขาจะขายอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยก็คือพวกถังแก๊ส
โอ้
ใช่
ประกอบการ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าจะต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
สมมติคุณคุณเข็นไปเข็นมาแล้วไม่มีไม่มีความรู้หรือว่า knowledge ที่จะ
อืม
การเปลี่ยนหรือการดูแลรักษา
ค่ะ
อืม
หรืออะไรแล้วอยู่ๆมันตุ้มขึ้นมาบนบนถนนที่เป็น walking street
ค่ะ สสมาคมค่ะ
รวมถึงรวมถึงเรื่องของเมื่อเกิดเหตุแล้วนี่จะหาทางออกยังไง อันนี้ด้วย อันนี้นี่คือนี่คือเรามองถ้าเรามองไป